ความรู้สึก เดือนที่เรียนที่ผ่านมาก็รู้สึกไวครับไวมาก สอบ midterm แป๊บเดียว final แล้ว ไวครับไว แค่นี้นะ
เป็นไงอ่านหนังสือเป็นไง
อ่านหนังสือหามรุ่งหามค่ำครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเกื้อนะครับ สำหรับเทอมที่ผ่านมาแล้ว เหนื่อยมากครับ สำหรับการอ่านหนังสือสอบ ไม่ค่อยได้นอนสักเท่าไหร่
เล่นเกมเปล่า
น่าจะใช่ในส่วนหนึ่ง แต่ว่าก็อ่านอยู่ครับ ครับอ๋อครับ
ครับผมชื่อน้องพีครับ
ใช้
สำหรับ
สุดท้าย
หนึ่งปีที่ผ่านมาก็เร็วมาก แล้วก็แป๊บเดียว ผ่านไป รวดเร็ว แล้วก็สำหรับงานอ่านหนังสืออะไรก็ เต็มที่
ครับผมน้องซังนะครับ ก็สำหรับการเรียนหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ก็ มีความแตกต่างกันอยู่ตอนเทอมหนึ่งเทอมสองนะครับ เพราะว่าเทอมหนึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะปรับตัวอะไรยังไงกับ ในชีวิตมหาลัยแล้วก็เทอมสองก็ปรับตัวให้ตัวเองดีขึ้นนะครับ ก็ โอเคอยู่ครับเทอมสองนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกี้ค่ะ ก็จากการเรียนเทอมที่ผ่านมาก็ ทำให้รู้สึกแบบควรจะพัฒนาขึ้นเพราะว่าเกรดเทอมแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็จะตั้งใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมตุ้ยครับ ก็ เหมือน เทอมนี้ก็ยากนะครับ แต่ ก็ยากจริงๆ มันแบบว่า มันเหมือนกับมัน drop ลงกับตอนเทอมแรกมาก ตอนเทอมแรกน่าจะขยันแต่ พอเทอมสองนี้จะแบบปล่อยชิลมันก็เลย มันเปลี่ยนจาก เทอมแรกที่ดีกลายเป็นว่าดี เทอมสองนี้ก็ drop ลงโคตรๆเลย ก็ ทำดีที่สุดนะครับตอน midterm กับ final เรียกว่า drop มาเกรดตกแน่นอนครับผม
วิชาไหนยากสุด
วิชาไหนยากสุดผมว่าทุกวิชาไม่ยากแต่ผมเตรียมตัวไม่ดีครับ
สละเพื่อส่วนรวม